บกแจ้งชุดไฟป่าเข้าพื้นที่ดับไฟป่าเวลานี้เปลี่ยน
วสองวแปดเปลี่ยนพร้อมออกวสี่
กางเกงขาดน้ำขวนแล้วก็ถลายลื่นถลายตกเขาเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ อุปสรรค ในการเข้าพื้นที่จริงๆนะครับ หนึ่งระยะทาง สองภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงลาดชันหุบห้วย ลึก ป่ารกทึบกว่าเราจะเข้าไปถึงจุดไฟ บางทีเดินกันเป็นครึ่งวันนะครับเข้าไปดับไฟ พอไฟก็จะดับ ลม มันเข้าในหุบ แล้วมันสวนขึ้นมาครับแล้วทีเนี้ยพื้นที่ที่เราจะต้องถอย ล่นกลับคืนเป็นพื้นที่ลาดชัน ก็เลยสั่งลูกทีมตัดสินใจ วิ่งฝ่าไฟเข้าแนวดำ ทุกคนปลอดภัยครับ ถือว่าเราภูมิใจที่พาทีมรอด ตัดสินใจผิดก็เกิดคนบาดเจ็บ บางครั้งไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเพราะเรา มาตรงนี้เราไม่ได้มาทำเพื่อตัวเอง เรามาทำเพื่อสังคม ท้อใจเกือบจะลาออกไป ทั้งทีม เพราะ เหตุผลเรื่องด้านครอบครัวจากบ้านมาไกล ก็อยากบอกว่า ขอโทษพ่อไม่มีเวลา เพราะ ขอเป็น ให้ลมหายใจกับ พี่น้องเราก่อน
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด
จุดไฟเผาไร่ล่าสัตว์แบบนี้ครับมันมีผลกระทบต่อเราสุขภาพของเราแน่นอน ไม่ดีแน่นอนครับ อยากฝากถึงว่าหนึ่งคนเผา ร้อยคนดับ ขอเถอะครับ พวกเราก็อยากกลับบ้านเหมือนกัน